แปลกแต่ดี แพตตี้ท้องขยายเร็วมากลูกแฝดดิ้นเก่ง นับถอยหลังอีกแค่เดือนกว่าๆก็จะได้เจอหน้าเบบีตัวน้อยแล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ลูกแฝดแพตตี้อังสุมาลินภรรยาคนสวยของแดน วรเวทล่าสุดแพตตี้โพสต์ภาพอวดท้องกลมโตวัย7 เดือนกว่าๆพร้อมอัปเดตพัฒนาการลูกแฝดในท้องว่าโตดีกันทั้งคู่แถมยังดิ้นเก่งอีกต่างหาก ช่วงนี้ท้องขยายเร็วมาก ฮ่าฮ่าน้องแฝดก็โตดีดิ้นกันเก่งมากเป็นความรู้สึกที่แปลกแต่ดีนะอีกเดือนกว่าๆเราก็จะเจอกันแล้วนะเวลาผ่านไปไวจัง เริ่มตื่นเต้นแล้วสิ ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้คุณแม่แพตตี้และน้องแฝดกันอย่างเนืองแน่น